ตอนที่ 66 นี่มิใช่เพียงสมบัติโบราณ เปรีย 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 ระหว่างที่ด้านล่างของตำหนักไทเสวียนหรือก็คือรากฐานของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างฉับพลันนั้น เขาไทเสวียนที่อยู่ด้านนอกก็มีปรากฏการณ์ที่น่ากลัวเกิดขึ้นเช่นกัน มีเสียงดังกึกก้องมาจากใต้พื้นดินทั่วสารทิศรุนแรงจนสั่นสะเทือนราวกับเกิดแผ่นดินไหว ขณะเดียวกันจู่ๆไอพลังทำลายล้างก็แผ่กระจายไปทั่วทั้งเขาไทเสวียนเหมือนสัตว์ดึกดำบรรพ์ขนาดยักษ์ย้ายถูกปลุกขึ้นมาเพื่อทำร้ายล้างเขาไทเสวียนก็มีปาน ขณะเดียวกันค่ายกลป้องกันภูผาก็ถูกเปิดขึ้นอย่างมิทราบสาเหตุ วงแสงอันงดงามขนาดใหญ่ปกคลุมไปทั่วทั้งพื้นที่คล้ายกับชามใบใหญ่ที่คว่ำอยู่เหนือเขาไทเสวียน ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแม้จะดูตระการตาแต่กลับน่าหวั่นเกรงในเวลาเดียวกัน ผู้ที่สัมผัสได้ถึงความผิดปกติมิว่าจะเป็นเหล่าผู้อาวุโสหรือศิษย์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนต่างก็เดินออกมาจากเรือนพักหรือสถานที่บำเพ็ญเพียรรวมถึงคนของดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงด้วย มินานก็มีลำแสงพุ่งมาจากทุกทิศทุกทางก่อนจะมารวมตัวกันยังลานด้านหน้าของตำหนักไทเสวียน ทุกคนที่มาถึงต่างสัมผัสได้ถึงไอพลังทำลายล้างที่เข้มข้นและแรงสั่นสะเทือนอันน่ากลัวใต้พื้นดินได้เป็นอย่างดีต่างก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆและสบตากันไปมา นี่มันเรื่องอะไรกัน เกิดอะไรขึ้น เหตุใดพื้นดินจึงสั่นสะเทือนได้น่ากลัวเช่นนี้หรือว่าพื้นดินของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนของเราจะผนึกอะไรเอาไว้เยี่ยงนั้นหรือ เป็นไปมิได้ข้าเคยศึกษาทุกอย่างในหอคัมภีร์มาหมดแล้วไม่เคยเห็นบันทึกเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาก่อน ในเมื่อมิได้ผนึกสิ่งใดไว้แล้วเหตุใดจึงมีไอพลังน่ากลัวเช่นนี้แผ่ออกมาได้ ข้าว่าด้านล่างเขาไทเสวียนจะต้องผนึกบางอย่างที่น่ากลัวไว้แน่ พวกเจ้าว่ามีคนของลัทธิมารที่มีพลังแข็งแกร่งถูกผนึกเอาไว้หรือไม่ มีความเป็นไปได้คัมภีร์โบราณบันทึกเอาไว้ว่าในสมัยโบราณบนดินแดนจงหยวนเคยมีมนุษย์มารและปีศาจอาศัยอยู่ร่วมกัน ในตอนนั้นเผ่ามารและเผ่าปีศาจออกอาละวาดพลังของพวกมันอยู่เหนือเผ่ามนุษย์ของเรามากผ่านไปนานเท่าไรมิทราบได้กว่าเผ่ามนุษย์จะผงาดขึ้นและลุกขึ้นมาทำสงครามกับเผ่ามารและเผ่าปีศาจจนสามารถขับไล่พวกมันออกไปได้ หากเป็นเช่นนั้นก็มีความเป็นไปได้ ข้าว่าหากมิใช่ผู้แข็งแกร่งของเผ่าปีศาจถูกผนึกไว้ก็ต้องเป็นผู้แข็งแกร่งของเผ่ามารถูกผนึกไว้เป็นแน่ ขณะที่ทุกคนกำลังวิพากษ์วิจารณ์อยู่นั้นหลี่ฉางหมิงก็ปรากฏตัวขึ้นบนเวทีประลองกลาง เขาเงยหน้าขึ้นมองตำหนักไทเสวียนด้านหลังครู่หนึ่งจากนั้นจึงร่ายเคล็ดวิชาลับก่อนจะเปล่งเสียงกึกก้องที่เต็มไปด้วยพลังขึ้นศิษย์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนทุกคนจงฟัง พรึบ ทันใดนั้นคนของทั้งสองสำนักราวร้อยคนที่อยู่ภายในลานต่างก็เงียบเสียงลงหลี่ฉางหมิงขมวดคิ้วเล็กน้อยพลางกวาดตามองทุกคนพร้อมเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสงบเวลานี้เกิดอะไรขึ้นต่างก็มิมีผู้ใดรู้ท่านเจ้าสำนักก็ยังมิได้ปรากฏตัวแต่คิดว่าเวลานี้ท่านก็คงรู้เรื่องนี้แล้วเช่นกัน เอ่ยถึงตรงนี้หลี่ฉางหมิงก็หยุดชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่าพวกเจ้าจงจำเอาไว้ว่าพวกเจ้าเป็นศิษย์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนนับตั้งแต่วินาทีที่พวกเจ้าก้าวขึ้นเขาไทเสวียนมาก็ถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่าจะต้องรุ่งโรจน์และล่มสลายไปพร้อมๆกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียน บัดนี้ให้ศิษย์ทุกคนอยู่กับข้าที่นี่อย่างสงบเพื่อรอท่านเจ้าสำนักปรากฏตัวห้ามก่อความวุ่นวายขึ้นในเวลานี้เด็ดขาด ฟังจบเหล่าศิษย์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนต่างก็สบตากันก่อนจะเปล่งเสียงขึ้นพร้อมกันว่าพวกเรารับคำสั่งผู้สืบทอดขอรับพวกเรารับคำสั่งผู้สืบทอดเจ้ากะ ปัง เอ่ยจบศิษย์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนต่างพากันนั่งลงกับพื้นอย่างมิลังเลโดยมิมีความหวาดกลัวใดๆในสายตาของแต่ละคนเลย เหล่าผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนเห็นภาพนี้ต่างก็เผยสีหน้าปลื้มปิติออกมา นักพรตจิวจวีเอ่ยพลางลูบหนวดตัวเองว่าเพียงพริบตาผู้สืบทอดของเราก็โตเป็นผู้ใหญ่เสียแล้วในสถานการณ์คับขันเช่นนี้ยังคงรักษาความสงบเอาไว้ได้เขาไม่ใช่เด็กน้อยที่ชอบดื้อดึงคนนั้นอีกแล้ว นักพรตชิงเย่พยักหน้าอย่างเห็นด้วยฉางหมิงมีพรสวรรค์โดดเด่นตั้งแต่เล็กแม้นิสัยจะดื้อรั้นไปบ้างแต่ก็พูดได้ว่าเขาคือความหวังที่จะได้เป็นเจ้าสำนักคนต่อไปของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียน จริงสิแล้วนี่มันเกิดเรื่องอะไรกันแน่ ตอนนั้นเองนักพรตหยวนเจี้ยนที่ขมวดคิ้วมุ่นสายตาจับจ้องอยู่ที่ตำหนักไทเสวียนก็เอ่ยถามขึ้น เขาแผ่พลังจิตเพื่อต้องการตรวจสอบแต่เมื่อมาถึงตำหนักไทเสวียนพลังจิตก็ถูกค่ายกลที่วางไว้รอบตำหนักไทเสวียนปิดกั้นเอาไว้ ผู้อาวุโสที่มีใบหน้าซูบผอมท่านหนึ่งค่อยๆเอ่ยขึ้นว่าศิษย์พี่ฉางเสวียนได้รับสมบัติโบราณ2ชิ้นจากเจ้าสำนักจือชิงชิ้นหนึ่งตั้งใจจะมอบให้ท่านบรรพจารย์เย่อีกชิ้นหนึ่งเขาคงอยากจะนำมาเพิ่มพลังให้แก่ค่ายกลป้องกันภูผาของเรา นักพรตหยวนเจี้ยนพยักหน้ารับก่อนจะเอ่ยถามด้วยความสงสัยออกมาใช้สมบัติโบราณ2ชิ้นมาเพิ่มพลังให้แก่ค่ายกลป้องกันภูผานับเป็นแผนการเพื่อประโยชน์ไปอีกแสนนานแต่หากเกิดมีสิ่งใดผิดพลาดขึ้นหลักก็เกรงว่าแม้แต่ตบะของศิษย์พี่ฉางเสวียนก็คงมิอาจรับมือได้เป็นแน่ คำพูดของนักพรตหยวนเจี้ยนทำให้เหล่าผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนต่างมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีก่อนจะพากันหันไปมองทางตำหนักไทเสวียน มิไกลนัก สวีชิงเทียนและเหล่าผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงต่างพากันยืนอยู่ตรงนั้น มีคนเอ่ยถามขึ้นศิษย์พี่สวีนี่มันเรื่องอะไรกันหรือขอรับ สวีชิงเทียนขมวดคิ้วแน่นและเอ่ยอย่างใช้ความคิดว่าหากมิมีสิ่งใดผิดพลาดเหอฉางเสวียนคงต้องการใช้สมบัติโบราณชิ้นหนึ่งเพิ่มพลังให้แก่ค่ายกลป้องกันภูผาของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนเป็นแน่ กล่าวกันว่าค่ายกลป้องกันภูผาของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนมีสมบัติโบราณชิ้นหนึ่งนามว่าตราประทับไทเสวียนเป็นดวงตาค่ายกลแต่การจะใช้สมบัติโบราณ2ชิ้นมาเป็นดวงตาค่ายกลนั้นค่ายกลป้องกันภูผาจะสามารถรับได้อย่างนั้นหรือผู้อาวุโสท่านหนึ่งเอ่ยขึ้น สวีชิงเทียนชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะส่ายหน้าค่ายกลป้องกันภูผาของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนนั้นมิธรรมดาต่อให้ใช้สมบัติโบราณ2ชิ้นมาเป็นดวงตาค่ายกลก็คงมิเกิดปัญหาอันใด แต่ที่ข้ากังวลก็คือสมบัติโบราณสองชิ้นที่เขาเอาจากข้าไปนั่นล้วนแต่มีผนึกที่มิควรเปิดออกสมบัติโบราณมีวิญญาณอาวุธสิงสถิตอยู่ซึ่งมิรู้ว่าถูกผนึกมานานเท่าไรและอาจจะรวบรวมแรงแค้นเอาไว้มากมายหากถูกเปิดออกเกรงว่าคงยากที่จะสะกดเอาไว้ได้ เหล่าผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์จือชิงที่ได้ยินสวีชิงเทียนเอ่ยออกมาต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปทันที ตอนนั้นเองฐานไถชิงเสวียที่ยืนอยู่ข้างสวีชิงเทียนก็ได้เอ่ยออกมาตามตรงว่าท่านเจ้าสำนักพลังของสมบัติโบราณนั้นแข็งแกร่งหากสมบัติโบราณสองชิ้นเกิดปะทะกันเกรงว่าคงนำภัยพิบัติมาสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนได้นะเจ้ากะ สูตร ทุกคนที่ได้ยินต่างสูดลมหายใจเข้าลึกๆด้วยความหวาดกลัวขึ้นมาทันที ฐานไถชิงเสวียแม้อายุยังน้อยแต่คำพูดของนางนั้นกลับมิเกินจริงเลย นี่เป็นการปะทะกันของสมบัติโบราณสองชิ้นผลกระทบที่เกิดขึ้นเกรงว่าแม้แต่ผู้บำเพ็ญเพียรขั้นก่อกำเนิดก็มิอาจป้องกันได้จะต้องถูกทำลายและสิ้นใจอยู่ตรงนั้นเป็นแน่ สวีชิงเทียนมิได้เอ่ยสิ่งใดออกมาอีกเพียงแต่จ้องมองไปทางตำหนักไท่เสวียนด้วยท่าทางเคร่งเครียด ตาเท่าเหอเจ้ารีบร้อนเพียงนี้เชียวหรือ สวีชิงเทียนพึมพำในใจบัดนี้ค่ายกลป้องกันภูผาถูกเปิดขึ้นแล้วหากเกิดเรื่องที่มิคาดฝันขึ้นเกรงว่าคนของดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงของข้าก็คงติดร่างแหไปด้วยเจ้าตั้งใจยั่วโมโหข้าหรือต้องการตายไปพร้อมกับข้ากันแน่ โครม หลังจากนั้นมิกี่อึดใจเขาไท่เสวียนก็สั่นสะเทือนขึ้นอีกครั้งตำหนักโบราณที่ตั้งอยู่เรียงรายต่างก็สั่นคลอน เพียงพริบตาฝุ่นควันหนาทึบก็แผ่กระจายปกคลุมไปทั่วราวกับมหาสมุทรฝุ่นควันอันกว้างใหญ่และทำให้ทุกอย่างจมอยู่ด้านล่าง ครืน ในตอนนั้นเองก็เกิดเสียงดังสนั่นราวกับท้องฟ้าถูกแยกออกจากกัน เมื่อจู่ๆด้านหลังของตำหนักไท่เสวียนก็เกิดระเบิดขึ้นลำแสงเจิดจ้าพุ่งขึ้นท้องนภาทะลวงหมู่เมฆเป็นภาพที่ตระการตายิ่งนัก ขณะเดียวกันไอพลังอันน่ากลัวก็พวยพุ่งออกมาปกคลุมไปทั่วทั้งฟ้าดิน ทันใดนั้นทุกคนต่างก็มีสีหน้าตื่นตระหนกและมิอยากจะเชื่อสายตาตัวเองเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเจ้าสำนักดินแดนศักดิ์จือชิงสวีชิงเทียนผู้นี้นี่มิใช่เพียงสมบัติโบราณ